เช็คดูเลยว่าเราใช้ของในครัวอย่างไรมีของใช้ในครัวที่เป็นความเสี่ยงต่อสุขภาพอยู่หลายอย่างอย่าเห็นแก่ประหยัด และเลือกซื้อของใช้ที่ราคาถูกเพียงอย่างใด ก็อาจทำให้สุขภาพของครอบครัวได้รับผลกระทบไปด้วย ในชีวิตประจำวันการเลือกซื้อของใช้ในครัวเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยง ได้เราเลือกซื้อของใช้ที่คุ้มค่าและปลอดภัย เพื่อครอบครัวอย่างไรก็ตามมีของใช้ในครัวบางอย่างที่เราควรเลือกใช้อย่างระมัดระวังเพราะอาจมีความเสี่ยงต่อสุขภาพของเราและครอบครัว เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายการของใช้ในครัวราคาถูก ห้า อย่างที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้เลิกใช้เพื่อความปลอดภัยของครอบครัวมาดูกันว่าของใช้ในครัวใดที่ควรเลิกใช้และเปลี่ยนใหม่ เครื่องครัวซิลิโคน เครื่องครัวเคลือบสารกันติด Non-Stick เป็นที่นิยมมากขึ้นในปัจจุบันหลายคนเลือกซื้อเครื่องครัวซิลิโคนเพื่อป้องกันการเกิดรอยขีดข่วนบนพื้นผิวของกระทะหรือหม้อแต่ของราคาถูกมากมายอาจไม่ได้ทำจากซิลิโคน food grade ซึ่งเป็นสารที่ปลอดภัยแต่ทำจากพลาสติกเคลือบสีซึ่งไม่ทนความร้อนหากสัมผัสถูกน้ำมันเดือด หรือกระทะร้อนๆก็อาจละลายหรือผิดรูปได้ง่ายๆและยังปล่อยสารพิษที่เป็นอันตรายต่อตับและระบบภูมิคุ้มกัน เมื่อเห็นทัพพีหรือช้อนที่ใช้เกิดฟองอากาศพลาสติกแตกตัวหรือมีกลิ่นไม่ควรหยุดใช้งานทันทีและเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยทางอาหารมาจากแบรนด์ที่มีชื่อเสียงอย่าเอาสุขภาพของคนในครอบครัวไปแลกกับการประหยัดเงินแค่ไม่กี่บาท แก้วน้ำสีสีหรือมีลวดลาย แก้วน้ำที่มีสีสันสวยๆอาจดูน่าดึงดูดแต่ส่วนมากสีเหล่านั้นเกิดจากการทาหรือเคลือบสีทับซึ่งสารตะกั่วหรือโลหะหนักต่างๆอาจละลายลงน้ำได้เมื่อสัมผัสถูกความร้อนหรือเครื่องดื่ม ที่มีกรดการใช้งานในระยะยาวอาจทำให้มีโลหะหนักสะสมในร่างกายทำลายตับไตและระบบประสาท จากนี้ไปจะดีที่สุดหากเลือกใช้แก้วใสไม่มีลวดลายและเป็นแก้วทนความร้อนสูงแก้วโบโรซิลิเกตซึ่งมีความปลอดภัยกว่า มีช้อนและส้อมที่ทำจากสแตนเลสคุณภาพต่ำ หลายคนอาจคิดว่าการใช้สแตนเลสนั้นมีความปลอดภัยแต่จริงๆแล้ว อาจไม่ใช่เพราะผลิตภัณฑ์มากมายที่มีสัญลักษณ์เป็นเลขสามร้อยสี่หรือสามร้อยสิบหกจริงๆแล้ว ใช้วัสดุที่ทำจากสแตนเลสสองร้อยหนึ่งซึ่งเป็นชนิดที่มีราคาถูกขึ้นสนิมได้ง่ายและสามารถปล่อยโลหะหนักออกมาได้ ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานจะมีสัญลักษณ์ที่ชัดเจนเสมอ แต่ของคุณภาพต่ำนั้นมักจะไม่มีการติดฉลากไม่ได้สัญลักษณ์ผ่านการตรวจสอบ และเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันได้ง่ายเมื่อโดนเกลือหรือน้ำยาล้างจาน โลหะหนักจากสแตนเลสสามารถเข้าไปในอาหารได้จนเกิดการสะสมเมื่อเวลาผ่านไปและทำให้เกิดผลกระทบร้ายแรงต่อหัวใจตับและกระเพาะ ดังนั้นควรซื้อผลิตภัณฑ์จากซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านค้าที่มีชื่อเสียงและอยู่ห่างจากของราคาถูกที่ไม่ทราบที่มา เขียงไม้เทียมมีการทาสีเคลือบเลียนแบบไม้ธรรมชาติ เมื่อมีดตัดลงบนเขียงเหล่านี้ตัวเคลือบบนเขียงอาจจะหลุดออกอย่างง่ายดายจนทำให้สารต่างๆเช่นฟอร์มาลดีไฮด์เข้าสู่ร่างกายได้จนเกิดความเสียหายต่อตับและระบบทางเดินหายใจ ดังนั้นหากสังเกตว่ามีกลิ่นน้ำยาเคมีจากเขียงหรือเขียงเงาผิดปกติให้หยุดใช้ทันที และให้หันมาใช้เขียงไม้ที่ผ่านการรับรอง หรือทำจากพลาสติกฟู้ดเกรดจะดีกว่า จานชามเคลือบอีนาเมลคุณภาพต่ำ จานชามที่มีลวดลายสดใสมักใช้เทคนิคการเคลือบ ซึ่งมีการพิมพ์หรือทาสีบนภาชนะหลังการเผาสีพิมพ์ราคาถูกมักมีโลหะหนักที่อาจเป็นอันตรายเมื่อใช้ใส่ของร้อน หรืออาหารที่มีฤทธิ์เป็นกรด สามารถแยกได้ง่ายๆ โดยการสัมผัสไปที่ลวดลาย หากรู้สึกหยาบหรือซีดจางง่าย นั่นคือชนิดเคลือบภายนอก ไม่ควรใช้สำหรับรับประทานอาหารอย่างเด็ดขาด ชนิดที่ปลอดภัยกว่าคือจานเคลือบภายในลวดลายจะอยู่ใต้ชั้นเคลือบโปร่งใส และเผาที่อุณหภูมิสูง วิธีนี้ช่วยล็อกสีทำให้ผลิตภัณฑ์คงทนสวยงามและปลอดภัยต่อสุขภาพ เมื่อเลือกซื้อของใช้ในครัวควรเลือกของที่ปลอดภัย และมีคุณภาพดีเพื่อความสุขของครอบครัวอย่าเห็นแก่ประหยัด และเลือกซื้อของใช้ที่ราคาถูกเพียงอย่างใด ก็อาจทำให้สุขภาพของครอบครัวได้รับผลกระทบไปด้วยควรเลือกซื้อของใช้ที่มีคุณภาพและปลอดภัยจากนั้น ก็คือการเลือกซื้อของใช้ที่คุ้มค่าและปลอดภัย เพื่อครอบครัวอย่างไรก็ตามมีของใช้ในครัวบางอย่างที่เราควรเลือก ใช้อย่างระมัดระวังเพราะอาจมีความเสี่ยงต่อสุขภาพของเราและครอบครัว คุณเคยเจอของใช้ในครัวที่มีความเสี่ยงต่อสุขภาพหรือเห็นแก่ประหยัด และเลือกซื้อของใช้ที่ราคาถูกเพียงอย่างใด ก็อาจทำให้สุขภาพของครอบครัวได้รับผลกระทบไปด้วยมีความคิดเห็นอยากแบ่งปัน หรือมีคำแนะนำให้ไหมชวนคุณเข้ามาคุยกันในกลุ่ม Facebook หรือ Instagram ของเราเลยค่ะ